สวัสดีเจ้าปอแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็จะมาแกงผักขี้หูดใส่ไข่ มีไข่พิเศษตุ้ยหนาปอแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็จะมาแกงใส่ไข่เหมาะเหมาะ
แม่นละเจ้า
นี่อันนี้ผักขี้หูดแล้วก็บรรดาไข่ที่เฮามาแกง เดี๋ยวเฮาก็จะมาเด็ดผักขี้หูดก่อนเนาะ พี่ตาลไปเรียกแม่มาจุดเตาแก๊สมันจะลากอันนี้
ได้เดี๋ยวพี่ไปห้องแม่มาเหอะ
โอเค พี่ตาไปเอาเครื่องปรุงมาไป ไป ใส่เกลือลงไป เอาอีก ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ลงไป เมนูนี่หากินยากเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถึงเวลาแล้วเราก็จะใส่ฟักขี้หูดลงไป ปรุงรสชาติเลยพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่รสดี สูตรเด็ดของเรา เราก็จะมาใส่น้ำห้าสูตรเด็ดของเราลงไป โอ้ มาตันไร ท้องก็ห้องเห็นละพี่ตาไปเอาถ้วยมาด้าขันโตก โอ้โหไข่ยางคือบ่แม่พี่น้อง หอมน้ำห้าสดสด มามามาอยากละ
อยากอยากเข้าเหมือนกันนี่
ไปไปไปกินกินกิน ไปกิน มันขาดอะไรอย่างนั้นหนึ่งเดี๋ยวจะเสกมาฮึ แคบหมูตรงมา ต้องไปพี่น้องมาเร็วจ้าว่า มา กินกับแคบหมูไปตาแกจิ้ม แคบหมูโยนมาจากไก่ มาจิ้มไข่มดแดง ไปตากับไข่มดแดง ไข่พิเศษของเฮา กรอบในปากมาก สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมเอาไปทำนะเจ้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมเอาไปทำแกงไข่ใส่ผักขี้หูด สำหรับวันนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
กินข้าวอิ่มขี้ปุ่งกระตึงตากระย่อนพ่อแม่พี่น้อง
ตื่นตื่นตื่นมาอาบน้ำก่อน